การศึกษาอย่างพุทธต้องถึงธรรมชาติ 6 พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตโต บรรยายเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2545 วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เดี๋ยวนี้เราเห็นได้เลยว่าข่าวสารข้อมูลที่เกิดขึ้นเป็นไปในทางที่ก่อให้เกิดโมหะมากกว่า คือแทนที่จะเกิดปัญญามันก็เกิดความลุ่มหลงมัวเมา เมื่อลุ่มหลงมัวเมาก็นำไปสู่ความประมาท ความประมาทนั้นเมื่อมองในแง่ส่วนรวมก็คือความเสื่อมของสังคม เพราะงั้น ในโลกแห่งการแข่งขันก็ต้องเป็นชัยชนะทางปัญญา เช่น เงินทอง มันไม่ได้เกิดมาได้ง่ายๆ คนไม่มีปัญญามันสร้างทรัพย์ใหม่ไม่ได้ ฉะนั้นเวลานี้เราเน้นเรื่องเศรษฐกิจกันมาก แต่ว่าเศรษฐกิจนั้นต้องอาศัยปัญญา วัฒนธรรมทางปัญญาในสังคมไทยแทบไม่มีเนี่ย แล้วก็บนกันก็มีแต่วัฒนธรรมบริโภค บริโภคมันก็เป็นเรื่องเสพ เรื่องเสพมันก็เรื่องความรู้สึก พอเห็นอะไรสบายตาไม่สบายตา สวยงาม หรือไม่ แล้วก็ไปสู่ความชอบใจไม่ชอบใจ อันนี้เรียกว่าเป็นด้านความรู้สึก ซึ่งจะต้องมีอีกด้านหนึ่ง คือด้านความรู้ พอตาดูอะไรก็เห็นเขียวขาวดำแดงใหญ่กว้าง สี่เหลี่ยมแหลมกลมอะไรต่างๆ ไม่เป็นต้นไม้เป็นท้องฟ้าเป็นอะไร เดี๋ยวพอมองว่ามันเป็นอะไร มันเป็นมาอย่างไรมันเป็นเพราะอะไร เนี่ยมันไปไงมาไงมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างมีคุณมีโทษอย่างไรเนี่ยเป็นด้านรู้ ได้แค่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มของการศึกษา และการสอนที่แท้ก็อยู่ที่นี่ใช้ตาดูหูฟังเป็นการศึกษามันก็เริ่มที่เนี่ย ถ้าใช้แค่การเสพ ความรู้สึก การศึกษามันก็ไม่เดินหน้าอันนี้ถ้าเด็กเพียงรู้จักใช้ตาดูหูฟังเพื่อรู้ มันก็เริ่มกระบวนการพัฒนาปัญญาทันที เป็นเรื่องสำคัญว่าเวลานี้การศึกษาของเราไม่ได้เน้นเรื่องการใช้ตาดู หูฟัง ก็คือเรื่องอินทรีย์ สายตาดูฟังเป็นแค่ดูทีวีดูเป็น ดูเพื่ออะไร ถามแค่นี้ ให้ดูที่แท้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เสพความรู้สึกสบายเพลิดเพลินแต่มันก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นั่นคือต้องการรู้ แล้วเราก็พัฒนาความต้องการรู้ขึ้นมาไม่ใช่พัฒนาเป็นความต้องการเสพ ถ้าความต้องการรู้มันเกิดขึ้น กระบวนการหาความรู้แสวงความรู้มันก็เกิด ก็นั่นก็คือการพัฒนาปัญญา อันนี้ความต้องการรู้ที่เราเรียกว่าความใฝ่รู้มันก็ไม่มีอีก นี่มนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่ความต้องการเนี่ยพุทธศาสนาก็แยกไว้ชัดว่าความต้องการมีสองแบบ คือ ความต้องการที่เป็นกุศล และอกุศล ความต้องการที่เป็นกุศลก็คือต้องการรู้ต้องการทำ ต้องการที่เป็นอกุศลคือต้องการเสพความรู้สึกอย่างเดียวเรียกว่าตัณหา ถ้าต้องการทำสิ่งต่างๆที่ตัวเกี่ยวข้องให้ดีเรียกว่าฉันทะ นี่คือจุดแยกแน่ ว่าต้องการทำ มันก็เริ่มศึกษาทันที คนเราจะทำอะไรมันต้องมีความมุ่งหมายทำให้เป็นยังไงก็คือมันยังไม่ดีทำให้มันดี ไอ้ตัวความต้องการเนี่ยต้องให้เป็นความต้องการที่เป็นกุศลที่ถูกต้อง ก็จะเป็นรุ่งอรุณแห่งการศึกษานั่นเอง